สวัสดีทุกท่าน ลมแรงอากาศหนาว ต้องพาเด็กๆ ออกไปล่าหอย ทุกท่าน ไป ไปทุกท่าน ไปลง ไปหรือเปล่า พาเด็กๆ ออกไปล่าหอยนะทุกท่าน ไปลง วิ่ง ไป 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 มาทางนี้ ไอ้หลงกับจีจี้ก็มาเป็นเพื่อนนะทุกท่าน หาอยู่หากินทุกท่าน ไปทุกท่าน หาอยู่หากิน มาคนเดียวนะ วันนี้ลมแรงมากเลยทุกท่าน ดูลม ต้นไม้เอ็นไหวเลย ไป จีจี้ ลง ไป นำหน้าเลยหมาน่ะ เจองูก็หมาโดนก่อนแล้ว ไม่ได้เอาคุมานะทุกท่าน โอ้ หมามาเห่าถึงนี่เลย ดำ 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 หมาบ้านคุณยายขายหอยฝากธนาคาร มาเห่าผมถึงนี่เลย ไป หาอยู่หากินทุกท่าน มาก้านหอยนะพี่น้องเอ้ย โอ้โห อากาศเย็นมากเลย มีหรือเปล่าหอยนะ เฮ้ย หนู หนู เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม เฮ้ย หนู ไป เฮ้ย ตัวนี้มีขี้นก แสดงว่าตรงนี้น่าจะมีนก เดี๋ยวเช็คดูก่อน มีนกหรือเปล่าทุกท่าน มีนกมันมานอนตรงนี้ก็หวานเลยแหละ เออ ไป เฮ้ย จะได้หอยกินหรือเปล่าวันนี้ อื้อหือ ดูลมทุกท่าน ดูลมแรงมากเลย มา ถึงแล้วทุกท่าน ก็ โอ้โห ลม โอ้โห ลม ลมแรง ลมแรง จะมีหอยหรือเปล่านี่ ตักหอยพี่น้องเอ้ย อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอหอยแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งตัว ไป หนึ่งตัวแล้ว โอ้ย โอ้ ตกน้ำทุกท่าน โอ้โห โอ้ ตกน้ำ เอาแล้ว โดนเล่นซะแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกน้ำ เย็นเลย เย็นเจี๊ยบเลย โอ้โห อาโธ่ โอ้ย ตกน้ำ ตกน้ำ ทุกท่าน โอ้ย ตกน้ำ พอดีว่าไม้มันหัก ผมนึกว่าไม้ขอนไม้ตรงนั้นมันแข็งแรง เอ้ย เหยียบซะเต็มเหนียวเลย ตกน้ำพี่น้องเอ้ย เอ้ย เย็นเลย โอ้ย จากหนาวหนาว หนาวกว่าเดิมอีก โอ้ ตกน้ำ <laughs> เออ โดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ย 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 เอาอีกแล้ว อื้อหือ กบ กบกระโดดตรงนี้เมื่อกี้นี่จมเลย โอ้ ตกน้ำพี่น้องเอ้ย ตกน้ำสองรอบเลย <laughs> ลื่นล้มสองรอบ เสียงเขาจุดพลุ จุดประทัด ปุงปังปุงปังเลย พอได้ก้อยกินพรุ่งนี้เช้าก็โอเคแล้ว หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย โอ้ หอยใหญ่ตัวนี้ นี่ท่าน ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ นี่ไซส์ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย นี่เห็นไหม ไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ สังเกตดู ถ้าเราโดนตัวมัน มันจะมุดน้ำนะพี่น้องเอ้ย เออ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันมุด เราต้องเอามันก่อน <laughs> นี่ นี่ นี่ใหญ่ อื้อหือ ตักเอา ตักเอานะท่าน เหมือนเดินตลาดเลย ตอนนี้เริ่มหนักแล้ว เริ่มยกไม่ไหว ต้องเทแล้วล่ะ โอ้ เพียบเลย วันนี้มีหอยเว้ย โอ้ย นู่น หอยใหญ่พี่น้องเอ้ย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ย นี่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ เบ้อเร่อเลย ฝาแฝดซะด้วย อื้อหือ เสร็จ โอ้ ไปเอาขึ้นมาเทก่อน ทุกท่าน เทก่อน ปกติมากับพี่บ่าวนะ ปกติมาพี่บ่าว พี่บ่าวช่วย พี่ออบเป็นคนตัก ผมเป็นคนเท โอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้เยอะอยู่ นี่ท่าน นี่หอย นี่ ได้เกือบพอก้อยแล้วท่าน ไปหาต่อทุกท่าน ผมก็มาไกลเลยนะทุกท่าน วันนี้ มาจนเลยทุ่งนาบ้านพี่บ่าวเลยนะ ไป กลับ มันไม่มีทุกท่าน มาสุดทางแล้ว ได้พอก้อยกินนะ ว่าจะหาไว้เก็บสัก 2 วัน ได้ไม่เยอะทุกท่าน ได้พอกิน ก็เดินทางกลับนะทุกท่าน เดิน นู่นบ้านของผมอยู่ไกลเลย วันนี้ผมไปคนเดียวก็เลยไปไกลนะทุกท่าน ถ้าคนบ้าเห็ดมาด้วยเนี่ยมันจะไปไหนไกลไม่ได้ เดี๋ยวเหนื่อย แปลกมากเลย วันนี้ไปหาไกล ไปหาจนสุดลำห้วยเลย ได้หอยไม่เต็มคุนะทุกท่าน มันหนาวหรือเปล่าท่าน หนาวมากเลยนะตอนนี้ สังเกตดู ลมคือเหมือนอยู่ชายหาดเลย คือลมหนาวมากเลย แต่ว่าผมไม่หนาว เพราะว่าผมเดิน ผมเดินมันก็เลยไม่ค่อยหนาว แต่ว่าความเป็นจริงหนาวสุดๆนะทุกท่าน เดินออกกำลังกายเหงื่อออก มันเลยไม่หนาวนะ กลับมาถึงรถแล้วพี่น้องเอ้ย เดินเป็นกิโล อ่ะ เดี๋ยวเราจะเทหอยนะ หอยที่หามาได้นะท่าน ไม่เยอะนะ พอก้อยกินสองคนนะท่าน เออ พอได้ก้อยกินสองคน นิดเดียว ก้อยกินสองคนก็ไม่หมดหรอก เออ อาจจะกินสามคนได้อยู่ วันนั้นหาแป๊บเดียวเสร็จได้เลย วันนี้ไม่ค่อยได้ ไป กลับ เสร็จสิ้นภารกิจ ได้มานิดเดียวทุกท่านนี่ เดี๋ยวโชว์ โชว์ นี่ได้หอยนิดเดียวเอง นี่ ได้แค่นี้ทุกท่าน โอ้ย ลมมันจะแรงอะไรขนาดนี้ <laughs> ลมโคตรแรงเลย ยังกับพายุน้องพี่น้องเอ้ย ไปเดินทางกลับ แค่นี้ก็มีกับข้าวตอนเช้าแล้วทุกท่าน ไหนจะต่อกุ้งอีก เออ สบาย ไม่ต้องไปหาซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินหมูกระทะนะ ฉลองปีใหม่นะพี่น้องเอ้ย เออ ฉลองปีใหม่ เดี๋ยวซื้อเนื้อซื้อหมูสัก 1 กิโล 2 กิโลมากิน ซื้อสัก 3-4 โลเนาะ ญาติเยอะนะ เอามาทำย่างกินอยู่บ้านนะ ลมเย็นๆนะพี่น้องเอ้ย กินพร้อมหน้าพร้อมตา แสนจะมีความสุข นี่มาถึงบ้านผมแล้วทุกท่านนี่ บ้านผมก็สว่างไสวนะทุกท่านนี่ เออ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ